โอเคครับทุกคนอยู่กับผมเอ็งเอฟเลออนนะทุกคนซึ่งวันนี้ ผมจะมาสอนทุกคนAFK ด่าน Legend Stage ทางด้านของเงานะทุกคนนะก็คือของ Solo Leveling นะทุกคนนะทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วทุกคนนะซึ่งผมใช้เป็นแอปเดิมทุกคนแอป Mumu ทุกคนนะ Mu Player นะทุกคนลองไปหาโหลดดูนะทุกคนแนะนำเพราะว่าเป็นแอปที่ คือผมมองว่ามันลื่นมากเลยทุกคนมันไม่กินทรัพยากรด้วยนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาบอกกันหน่อยตัวที่ต้องเตรียมก็เหมือนเดิมนะครับเป็นตัวอย่าง Speedwagon นะทุกคนแล้วก็ จะเป็นโคคูแบ็กก็ได้นะทุกคนหรือจะเป็น ตัว ไอ จาไทอินก็ได้นะทุกคนนะหรือตัวอะไรก็ได้แล้วแต่นะทุกคนแต่ผมจะใช้นารูโตะนะทุกคนนะกับ Speedwagon นะทุกคนใช้ก็2ตัวนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่า อ่ะเดินไป ไม่ใช่อันนี้ดิ นี่ Legend Stage ด่านแรกนะทุกคนผมแนะนำด่านแรก ด่าน2ก็ได้เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าผม คิดว่า ยังไงไอ้ map เนี้ยก็ไม่น่า AFK อยู่แล้วครับทุกคน แนะนำว่าถ้าสมมุติว่าไม่ สะดวกหน่อยนะทุกคนแบบมีเวลาสักนิดนึงผมแนะนำว่าให้เราไป เล่นมือเองดีกว่าทุกคนอ่ะให้เราเริ่มมาทุกคนนะ เริ่มมาเดินมาตรงนี้นะทุกคนตรงก้อนหินอันนี้นะทุกคนอ่ะเริ่มมาเพิ่มมา3เลข4เลขนะทุกคนนะ4เลข เพิ่มมาเอาเลข1ไว้ตรงนี้นะทุกคนเลข2ไว้ตรงนี้ นะ เลข3เอาไว้ตรงนี้นะทุกคน เอ้ยเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ เลข4อ่ะติ๊กสักตัวหนึ่งนะแล้วไว้ตรงริมนะทุกคนไว้ตรงริมนี้นะทุกคน เลข5นะทุกคนวางไว้ตรงกด นะทุกคนกดออกนะทุกคน ยกเลิก อ่ะลองดูถ้ามันติด นี่เห็นไหมอันนี้คือติดนะทุกคนอ่ะทำเหมือนเดิมแต่อันนี้มันจะ speed หน่อยนะทุกคน ปึ๊บ เอาไว้ตรง นี้อ่ะผมลองไว้ตรงนี้ แล้วก็เอานี่เอาไว้เลข8ไว้ตรงนี้นะทุกคนนะ เลข9ไว้ตรงนี้ก็คือตรงยกเลิกเลข10มาที่เดิม11เอาไว้ตรงนี้ก็ได้อ่ะไว้ตรงนี้แล้วกันนะ12วางไว้ตรงนี้แล้วคน13อ่ะมันหมด อ่ะประมาณนี้แล้วคนอ่ะลองรันดูถ้ามันติดนะทุกคนนะ อย่างเงี้ยคือติดนะทุกคนนะอ่ะ เราจะไปอย่างรวดเร็วหน่อยนะทุกคน14นะทุกคนให้เอาไปตัวที่คุณต้องการให้ทุกคนต้องการนะคุณก็แบบตัวไหนก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะที่ทุกคนแบบจะเอามาใช้ในการ AFK นะทุกคน อ่ะผมเลือกเป็นนารูโตะนะอ่ะเอาเลข14ไว้ตรงนารูโตะนะทุกคน15เอาวางไว้ตรงนี้16เอาไว้อ่ะกดเลือกตัว แล้วก็เอาไว้ตรงปุ่มวางนะทุกคน17นี่นะทุกคนนะ อ่ะลองรันดู <coughs> ประมาณนี้นะทุกคนอ่ะเราจะเร็วหน่อยนะทุกคนนะ18นะทุกคนเอาวางไว้ตรงนี้19เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ผมวางไว้ตรงนี้20นี่นะทุกคน21วางไว้นี่นะทุกคน22เอาไว้ตรงนี้นะผมจะใช้3ตัวพอนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเวลามันตีเนี่ยมันจะส่ายนะทุกคนนะอ่ะประมาณนี้อ่ะ23 24 25นะทุกคนนี่ประมาณนี้นะทุกคนนะอ่ะลองรันดู นี่เห็นไหมถ้ามันติดมันจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะ เนี่ยแต่มันจะมีข้อเสียเนี่ยแหละไอ้ตรงหุ่นเนี่ยแหละไอ้รูปปั้นเนี่ยแหละครับ เมื่อกี้มอนหลุดไปแล้วทุกคนแต่ไม่เป็นไร อ่ะพอเราวางแล้วเราวางไอเนี้ยพวกนี้ติดหมดแล้วนะทุกคนให้เราเลข26ไปไว้ตรงตัวละครนะทุกคนนะอ่ะแล้วก็เพิ่ม27มานะทุกคน อ่ะประมาณนี้ก็คือนี่ ประมาณนี้ทุกคนก็เหมือนแบบ กดให้มันอัพนะทุกคนนะอ่ะเริ่มใหม่ อ่ะเดี๋ยวผมขอ ลองก่อน ปึ๊บนี่ เนี่ยเห็นไหมมันเมื่อกี้ผมวางไว้ตรงนี้นะทุกคนเมื่อกี้มันแม่งฉีดอะไอ ก้อนหินอะเมื่อกี้มันฉีดเลเซอร์ใส่ จอผมขยับไปไกลเลย เนี่ยแล้วข้อเสียทุกคนด่านนี้มีข้อเสียมากเลย ไม่แนะนำให้ มา AFK นะทุกคนนี่แต่ว่าผมเอาไว้ตรงนี้ก็ได้อ่ะเราตั้งใหม่ อ่ะลองวางดูนะทุกคนถ้ามันติด นี่ ตรงเมื่อกี้มันจะมีไอ้ตัวเมื่อกี้ผมวางไว้ไกลหน่อยนะทุกคนอ่ะเอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้อ่ะ ตรงนี้เลยเอาแบบห่างๆไอ้ตรงรอยเดินมันหน่อยนะทุกคนนะ อ่ะ ลองรันดู อ่ะเห็นไหมนี่ประมาณนี้ทุกคน นี่ประมาณนี้ทุกคนอ่ะพอเราตั้งเสร็จแล้วนะทุกคนนะอ่ะผมทิ้งไว้ตอนเมื่อกี้ก็คือ ไม่ได้กดนะอ่ะตั้งเหมือนเดิมเลยทุกคนนี่ตั้งประมาณนี้ แนะนำให้เอาเลขอัพอะเอาไว้ตัวละครที่เป็นเงินก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันจะได้อัพเงินให้เรานะทุกคนนะ อ่ะวางอัพตัวไหนก็ประมาณนี้ครับทุกคนนี่ ประมาณนี้เลย ถ้าอธิบายแล้วงงยังไงเดี๋ยว ก็ลองดูเอาแล้วกันนะครับ ทุกคนลองหาวิธีดูเพราะอันนี้ผมหาวิธีมาแล้วนะทุกคนนะ แล้วแบบเป็นด่านนี้ ไม่ค่อยอยากจะทำเลยทุกคนเพราะว่าไอ้ด่านนี้แม่งฉีดเลเซอร์ใส่แล้วมันจอมันสั่นนี่แหละ เพราะบางทีเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้มันจะขยับเนี่ย นะทุกคน ถ้ามันอัพได้เนี่ยเห็นไหมมันจะอัพประมาณนี้ อย่างจุดเมื่อกี้ Speed Wagon ตัวเมื่อกี้ไม่อัพใช่ไหมให้เราลองขยับดูนะทุกคน เห็นไหมเนี่ยฉีดเมื่อกี้ โอ้โห สุดยอดเลย ประมาณนี้ทุกคนนะ ด่านนี้ก็มีข้อเสียประมาณนี้แหละทุกคนก็คือถ้าสมมติว่าแนะนำนะทุกคนแนะนำให้ฟาร์มมือดีกว่าทุกคนเพราะว่า ฟาร์มมือคือ มัน คือเราอยากได้แค่ของ EVO ใช่ไหมทุกคนซึ่งไอ Green Essence น่ะ Essence ไอ Green Essence นะทุกคนคือเราไปฟาร์มด่านนารูโตะก็ได้นะทุกคนเพราะว่าโอกาสก็เท่ากันนะทุกคน ออกโอกาสออกก็1 2 3ประมาณเนี้ยสุ่มเอานะทุกคนส่วนในของ EVO เนี่ยผมแนะนำว่าให้ลง เอามือทำเองดีกว่าทุกคนเพราะว่า มันค่อนข้างยากเลยทุกคน นะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวขอตั้งอันนี้ลองเดี๋ยวตีบอสก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเอาปุ่มสุดท้ายไว้ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวรอเอาปุ่มสุดท้ายวางไว้นะทุกคนนะ ประเด็นคือมันฉีดไม่ยั้งเลยในไอ้เนี่ยไอ้เสาหินเนี่ย ทุกคนแล้วก็ตัวรับเนี่ยอย่าผม AFK ไม่ได้นะทุกคนนะคือมันทำยากไปนิดนึงนะทุกคนนะ แนะนำว่าให้ทำเองเลยดีกว่าใช้มือฟาร์มเอา นะทุกคนนะ เพราะตอนนี้ผมก็จะเอามือใช้มือฟาร์มเหมือนกันก็คือแบบฟาร์มมือเอาเลยนะทุกคนนะของทางด้านตัวรับนะทุกคนในด่านของ โซโล่นะทุกคนนะ ประมาณนี้อ่ะนี่เห็นไหมถ้าสมมุติผ่านปุ๊บนี่ อ่ะ ได้ของมานี้ปุ่มสุดท้ายทุกคนนี่เลยรีนะทุกคนนะอ่ะ ประมาณนี้นะทุกคน เป็นไงครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ โอ้โหเนอะเป็นการทำที่ทุลักทุเลมากเลยนะทุกคนเพราะว่า ไอ้ด่านบ้าเนี่ยแม่ง จอสั่นแล้วมันไม่วางตัวละครให้เนี่ยแหละมันแบบจอมันขยับปุ่มมันก็ขยับไปด้วยนะทุกคนนะ อ่ะ นี่เห็นไหมมันไม่ยอมวางให้เลยเนี่ย อ่ะเป็นไงครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนเพื่อที่ผมกำลังมีใจละเอ้ยเพื่อที่ผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้นะทุกคน See you again next time.